Honda City นะครับ รุ่นนี้หายากนะครับเนี่ย ปกติจะมี power พวงมาลัยแต่รุ่นนี้ไม่มี หลายคนเวลา ซื้อรถปุ๊บนั่งดูในรูปดูใน เพจในเว็บไซต์นะฮะก็ เห็นแต่ตัวรถนะ แต่ไม่เห็นภายในว่าบางคันมี power ไหมไม่มีไหมอย่างเงี้ยนะฮะ คันนี้เป็นรุ่นไม่มี power นะ อาการแอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็น รถ ก่อนซ่อมนะครับ เย็นได้ 22.2 องศา Honda City นะครับ รถวิ่งใช้งานมา 148,266 กิโลนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะฮะ ก็เสียงพัดลมอั้นๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ถอดล้างตู้แอร์ speed 4นี่เสียงอั้นๆแล้วลมออก นะฮะ ชุดอะไรที่เปลี่ยนนะครับ ตัวกรอง dryer กับ expansion valve expansion valve นะครับ สองรายการ ก็เป็นของ Honda City 96 นะครับ สภาพตู้แอร์ของรถ Honda City นะก็ ไม่มีกรองฝุ่นนะครับ รถรุ่นนี้ไม่มีกรองฝุ่น ก็ อุดตันสกปรกนะฮะ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเช็ครั่วก่อน นะล้างทำความสะอาดเช็ครั่วก่อน เอาไปล้างก่อนครับ นี่ blower นะให้ดู blower นะครับ ก็มีแต่ใบไม้นะครับ รถใช้งานมานานนะครับวันนี้ จริงๆจะเติมน้ำยาแอร์ถ้าทำง่ายๆก็คือเติมน้ำยาแอร์ให้ใช้ก่อน นะแต่เนื่องจากเสียงพัดลมมัน อึ้งๆนะฮะแล้วก็ลมกระจายความเย็นได้ไม่ดีนะฮะแล้วเดี๋ยวได้เช็ครั่วด้วยนะว่าตู้มีการรั่วซึมไหมนะครับ ก็วันนี้จัดเวลา นะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับทำความสะอาดกันให้เรียบร้อยเลย ครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเช็ครั่วครับ คันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าของรถรักษาความสะอาดในรถดีมากนะฮะ ยังไม่ได้ดูดฝุ่นนะยังไม่ได้ทำความสะอาดก็ ถือว่าสะอาดในระดับหนึ่งนะฮะสะอาด นะสะอาดมากเลย เดี๋ยวก็ให้ทำความสะอาดกันก่อน ตู้แอร์ Honda City นะครับ City 96 หลังล้างทำความสะอาดนะเช็ครั่ว ก็ไม่รั่วนะครับยังไม่รั่ว ยังไม่พบคราบรั่วหรือยังไม่พบฟองอากาศออกมานะก็ ประกอบใช้งานกันต่อนะครับ ประกอบใช้งานกันต่อ ล้างใบพัดต่างๆให้เรียบร้อยนะสะอาดเดี๋ยวจะใส่ฟองน้ำให้ใหม่นะตรงนี้ฟองน้ำมันยุ่ยหมดละนะ เอาฟองน้ำมาก่อน มาฟองน้ำมา จัดการติดฟองน้ำให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนฟองน้ำต่างๆให้นะครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่างอะไรที่มันเสื่อมสภาพนะก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะ จะได้ป้องกันฝุ่นเข้าภายในรถนะครับ หลังเปลี่ยนวาล์วนะก็เช็ครั่วก่อนนะ เช็ครั่ว วาล์วนะแล้วเช็ครั่ววาล์วเช็ครั่วอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะ ประกอบลงรถนะฮะประกอบลงรถ นะฮะ เรียบร้อยครับ
ฉีดโฟมฆ่าเชื้อตู้แอร์
เดี๋ยวถอดสายพานนะครับเช็คลูกปืน2ตัวเนี้ยนะฮะ ลูกปืน คอมแอร์กับลูกปืนตั้งสายพาน รถนานแล้วนะฮะรถนานแล้ว ก็เช็คกันก่อนไหนๆมีเวลาแล้วนะถอดเช็คกัน เช็คลูกปืนนะครับ โอเค เช็คเรียบร้อยนะครับลูกปืนก็ถือว่ายัง ไม่ดัง นะยังไม่ดัง ก็ใช้ได้ ใช้ก่อนนะครับ ใช้ได้ใช้ก่อน